สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกับพาท่านผู้ชมมาเอาโชคเอาลาภนะครับกับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ เข้า ตรงๆนะครับ เข้าคักๆนะครับมื้อนี้ก็มาติดตามมารอชมไปนำกันเด้อนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา
ขอลาภนำปู่
ขอโชคนะครับกับคุณแม่หวดนะครับ
ตะเคียนนี่
สวัสดีครับคุณแม่หวดครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอานะครับมื้อนี้คุณแม่หวดพามาขอโชคเนาะ
ขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่ตะเคียน
นำเจ้าแม่ตะเคียนนะครับอ้าวพาเข้าไปเลยครับ
ป้าป้า
นะครับ เดี๋ยวคุณแม่หวดกับสิพา เข้าไปขอเอาโชคเอาลาภ ครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มนต์ป้ามนต์ดง
ฟ้าบุ
บูป้าบูดงมาเด้อพี่น้องมาเอาโชคเอาลาภ
ลูกหลานหาเงินหาคำ
ส่วนที่ได้ตัวเลขแนวทางเนาะ ที่น่าพากันมนต์ป้ามนต์ดงมาพี่น้อง นี่ละนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับเนอกบอแมนว่าสิได้ โชคได้ลาภ ง่ายๆนะครับ คุณนะบูป่าบูดง ลุยน้ำลุย อิหยังนะครับเพื่อที่สิไปเอาโชคเอาลาภให้ ท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับภาพ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเกาะเด้อพี่น้องเด้อก็เลย อาจจะ ไปลำบากจักหน่อยนะครับ อาจจะไปลำบากจักหน่อย ต้นไม้ก็ล้มทับทางนะครับ ต้นแสงบ่นี่คุณแม่ ต้นอีหยังบ่นี่นะครับ ไปค่อยๆย่างเด้อ โอ้ผักบุ้งหลายเนาะผักบุ้งคือผักอิหยังก่อนนี่ ผักเกษตรน้ำ โอ้พี่น้องมาเก็บเอาผักเกษตรน้ำเด้อพี่นะ
น้ำหลายโพด
เกษตรน้ำเกษตรน้ำ
เดี๋ยวจะกำ
โอ้นะครับ หลายหลายหลายบรรยากาศ
แม่บักหยาอีแม่เอ้ย
นี่นะครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะคุณแม่เนาะ นี่นะครับ เกาะปูดำนะครับ อันนี้ก็เป็นเกาะปูดำเมืองนาค่า นะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เวียงวังขององค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาคนะครับ ก็จะมี องค์ปู่ดำนะครับสถิตสถานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เกาะของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เวียงวังนะครับ โอ้ยนะครับภาพบรรยากาศเด้อพี่น้อง มาเก็บเอาภาพบรรยากาศให้ ท่านผู้ชม ได้รับชม รับฟังไปนำกันก็มาล่อเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ ปู่ย่าเพิ่นสิให้อีหยังนะครับ องค์แม่ย่าตะเคียนนี่เพิ่นสิให้ โชคให้ลาภอีหยังเด้อ นะครับ มาถึงแล้วสาธุสาธุนะครับนี่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ขอโชคขอลาภนำองค์ย่า เอาย่างอ้อมเบิ่งก่อนคุณแม่หวดเอาย่างย่างเลาะเลาะเบิ่งก่อน มื้อน่ะเฮามาเห็นตัวเลขอยู่นี่เนาะนี่เนาะ
เออ
นี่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  โอ้นี่นะครับ มาเห็น
เอาถือไว้ ไปล้างจาน
นี่นะครับ มาเห็นตัวเลขโชคลาภนะครับอยู่นี่ นี่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เห็นตัวเลข 44 อยู่นี่เด้อนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แม่หวดคนฝันดีนะครับ เห็นตัวเลข 44 นะครับ อยู่ตรงนี้เมื่อในกะทิมาไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้เจ้าแม่นะครับเนาะมาขอเอาโชคเอาลาภต่องวดเด้อ ขอให้เข้าคักๆขอให้แตกคักๆขอให้ลูกให้หลานได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อ
เด้อย่าเอ้ย
เป็นหนี้เป็นสินหลายให้ปลดหนี้ปลดสินให้ร่ำให้รวยเด้องวดนี้
ให้หลานเด้อ
นะครับ เดี๋ยวคุณแม่หวดกสิพาไหว้ปู่
ขอ ลาภนำ
ไหว้ย่าเด้อ
ปู่ย่าก็ได้
ปู่ย่าเพิ่นเพื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภโปรดภัยลูกหลาน
ทุกข์ยากปากหมอง <laughs> หาเงินหาคำน้ำยาน้ำปูนี่ล่ะให้โชคให้หมานเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเลย
มื้อนี้ได้ดอกไม้ขาว
แม่ตะปู
มาถวาย
ตะเคียน
องค์แม่ย่าเด้อ
โชคขอลาภให้โชคให้หมานเฮ็ดงามๆให้หลานเบิ่งเด้อย่าเด้อปู่เอ้ยขอโชคขอลาภนำโปรดภายลูกหลานปู่ย่าก็ได้
สาธุสาธุขอให้เห็นสามตัว
เห็นสามเด้เด้อสองก็ได้
สองตัวแดงจึงครึ่งเด้อเห็นคักๆเอามาโปรดภัยลูกโปรดภัยหลาน
ขายโลด เห็นงามๆให้ หลานขอโชคขอลาภ
สาธุสาธุสาธุนะครับ เขาคักๆเด้อย่าเด้อปู่เด้อเฮาซองเบิ่งหม่องเก่าเฮานี่เนาะหม่องเฮาเคยเห็นเนี่ยเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
เอาให้คุณแม่เพิ่นยับเข้าไปส่องแต่ว่าแปลกเนาะมื้อนั้นคุณแม่รูปจังไดจังโตแดงจึ้งครึ่งขึ้น44โลดเนาะ
อืม
โอ้งวดนี้มื้อนี้สิเป็นจังไดสิเห็นตัวใด
งามๆ เฮ็ดให้หลานเบิ่งได้ดีงาม เฮ็ดตัวแดงครึ่งเฮ็ดงามๆให้หลานเบิ่ง ลูกหลายลูกหลาน ปู่ย่าก็ได้ บ่เบิ่งทางคนก่อนบ่คือจั่งใด
บ่เบิ่งอยู่นี่ล่ะเราก็เบิ่งหม้องเก่าเรานี่ล่ะ หม้องย่าเคยให้นี่ล่ะกับนี่กับหม้องนี่ หม้องเคยเห็น เอาหม้องเพิ่นเคยให้เรานี่แหล้วเนาะ
ทางนั้นบ่อนเฮาเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่แต่เราบ่เห็นเราเห็นอยู่ฝั่งทางนี้มื้อนั้น
ไปเบิ่งอีกก่อนเบิ่ง
ฮะ ไปเบิ่งอีกก่อนบ่
มันเฮ็ดให้เห็นตัวยาก็ได้ปูก็ได้
อ๋อ
เฮ็ดให้หลานเบิ่งตัว
เอา ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ตัวงามๆตัว
มื้อนี้เพิ่นสิเห็นอยู่ไส
เฮ็ดให้หลานเบิ่งงามๆเด้อ ยาเด้อ ผู้ใดมาเขียนเลขไว้นี่ฝน
เอ้าผู้ใดเขียนเลขไว้ล่ะคุณแม่
มาเบิ่งดูตัวแดงครึ่งเลย
ตัวใดล่ะคุณแม่
55กับอัน747เนี่ยเงินของเฮาบ่ แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นบ่ฝนตัวได้เขียนบ่
ผู้ใดล่ะมาเขียนไว้
มาเบิ่งดู
โอ้
งามคือหยังนี่
งามคือหยังนี่ว่าติ
เออตัวงามคือหยังนี่
โอ้55กับ747ว่าติ
747แหม
โอ้747 กับ55 เด้อ
สาธุอั่นโชคให้หมานเด้อยาเด้อ
เอารูปคุณแม่ถ้ามีตัวเลขขึ้นอีก สาธุสาธุสาธุ โอ
หามือนี่ก็47
้ 47ขึ้นอีกแล้ว
นี่ก็ 47เนี่ยท่านนี่เห็นบ่เนี่ยเลข4เนี่ย้เลข 7เนี่ย
โอ 47 ขึ้นอีกแล้วนี่
เดี๋ยวเบิ่งเลข7น่ะ47เนี่ยนะหามเอ้ย้ตัวงามคือหยังนี่ 47นี่นะเพิ่นสิให้เฮาซื้อุเพิ่นสิให้เฮาโชคเฮาลาภตัวนี้
โอ ย 47 ขึ้นขึ้น สาธุสาธ เออมาเห็นตัวเลขพอดีเนาะคุณแม่เนาะ
สาธุเนี่ยเออเนี่ย47 งามคือหยังเนี่ยล่ะเบิ่ง
47 โอ
เลข4เลข 7เนี่ยงามคือหยังเนี่ย
้ เลข 4เลข7นี่งามคือหยังเนาะ
งาน่ะ เออ 47นี่เลข 4นี่เลข7 น่ะเนี่ยเลข7งามงามเปีย
47 47 เอาสาธุสาธุปานคนเขียนสาธุไปเบิ่งทางพุ่นอีกคุณแม่ถ้ามีตัวเลข
ปันคนเขียนสาธุ
โอ้ย47เด้อพี่น้อง
47งามคือหยัง
47งาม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 นี่นี่
คือเพิ่นสิ บ่ต้องบอกคนเด้อเฮา
47 47 นะครับ
ช่วยนำบอกคนนี่ล่ะบ่บอกเด้อ
งวดนี้สิบ่บอกผู้ใดเด้อ
ชวนไผชวนผู้ใดมาก็บ่มา
เออเอาคักๆนี่แหละเนาะคุณแม่เนาะ
บ่บอกเลย เออ
47เด้อ47พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่จักหน่อย
งามหลานเบิ่งเด้อยา
ตัวงามๆเด้อให้ลูกให้หลานเบิ่งให้เห็นคักๆ เห็นบ่ เบิ่งอยู่ไกลๆนี่คือจังอีหยังล่ะนี่063บ่นี่
ใส่
นี่แหล้วเบิ่งหม้องคุณแม่หันล่ะแต่ว่าผมยืนอยู่ไกลๆนี่เห็นคือจัง063นี่ เออ โอ
ยายคือบ่เห็น
้ ผมเหลียวเข้าไปคือจัง063กับ37นี่063แล้วก็37 063แล้วก็37โอ้063แล้วก็37คุณยายเห็นเป็นตัวใด063แล้วก็37เด้อ
75
75บ่ โอ
75 ยังเลขหางามงามผล
้
ตอนคนเขียนเลย
75เนาะ75เราเห็นอยู่ฝั่งพุ่นตัวใดก่อน
747กับ47
โอ้74นะครับ
พวกแม่นละ47ตั้งใจ
โอ้ ว่าง่ายๆว่าตัวเลขติด7เลยตัวนี้
7
โอ้ผมเห็น063 37คุณแม่หวดเห็น75กับ 74
นี่แม่7 75แม่นี่แม่มองนี่75นี่เลข7งามงาม
โอ
นี่เลขหาเป็นคนเขียนเลย
้ เลขหาปานคนเขียนเลย
เลขไก่เลขหาเป็นคนเขียนนี่เลข7อ่ะมองกล้อง
เออโอ้นะครับ
นี่เลขหา75
75นะครับ0637 063นะพี่น้องเด้อ37แล้วก็75แล้วก็ 74
75 75 063
063 37แล้วก็75แล้วก็74เด้อ เลขแม่ตะเคียนวันนี้นะครับเลขแม่ตะเคียนวันนี้
74
เห็นชัดๆนะครับกับคุณแม่หวดคนฝันดี โอ้นะครับสาธุสาธุให้เขาคักๆเด้อให้แตกคักๆเด้อปู่ย่าเด้อ